The Terran weapon has been shattered. Your swarm is poised to move. Only the palace defenses remain.
The northeast sector is clear.
We're behind in the eastern corridor.
It's time, Valerian.
The evacuation is still underway.
I can't afford to hold back any longer.
Promise me you'll avoid civilian centers.
I can't do that. Arcturus would see that pattern in my movements and use it against me.
Then millions will die.
All right. Just stay out of my way, and I'll do what I can.
Kerrigan, the die is cast. This is the last day your swarm darkens the sky of any planet. Korhal will endure, as will I.
Nice quote. I'll engrave it on your tombstone. Isha, Zagara, Stukov, Dehaka. All my brood mothers, all my queens, hear me. The time for planning and deliberation is past. Now we tear them down. Attack, and do not stop until they are all dead. Yes. One mine.
You never should have come back to Korhal. You are surrounded by the Dominion's elite.
And yet they still won't be enough to save you. How many bodies will you hide behind?
I've had enough of your tongue. Men, wipe them out!
In the swarm.
โอเค สวัสดีทุกคนครับ ขอโทษที่ใช้เวลาทำคลิปนี้นานไปหน่อย เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้ๆกับงานแม่ย่ากาชาดของสุโขทัย เป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปี ซึ่งเขาก็เสียงดังกันทั้งวี่ทั้งวันครับ ผมก็เลยไม่ได้มีโอกาสแคสสักที ผมไม่อยากให้มีเสียงเข้ามา เพราะว่าผมอยากให้ทุกอย่างมีคุณภาพมากที่สุด โอ้
Our conquest continues.
ก็งานแม่ย่าก็มี
Make your peace.
ศิลปิน มาแสดงคอนเสิร์ตตอนกลางคืนนะครับ ก็เลย
Oh.
ไม่มีโอกาสได้อัดเลย ตอนนี้ก็ยังแสดงอยู่ แต่ว่าผมก็รอให้เขาเสร็จไปวันนี้ วันนี้มาหาหิงมา
We adapt.
เมื่อวานเป็นโพเตโต้ แล้วก็เมื่อวานก่อนเป็นค็อกเทล ไม่ได้ไปสักวันเลย รู้สึกว่าแบงก์กับนัทจะไปวัน ก่อนของเมื่อวันก่อนนั่นก็คือแจ๊สชวนชื่น ก็วันนี้ผมก็เลยอยู่ดึกให้ทุกคนเพราะกลัวทุกคนรอนานครับ
Yes.
ก็
I am the swarm.
เล่นให้ทุกคนด่านนี้ไม่ยากครับ ปัญหาก็คือเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วแล้ว
The swarm conquers all.
ไม่ได้กดอัด ค่อนข้างจะซีเรียสเลย มันซีเรียสตรงที่ Achievement ขึ้นเยอะมากตอนจบด่านเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ได้กด อัด ผมไม่เคยพลาดไม่ได้กดอัดมาก่อน
It is time.
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะ อะไร
For me.
แล้วก็อารมณ์เสียเหมือนกันครับ
No time like the present.
แต่ว่าการที่ได้ผมเล่นจบไปแล้ว แม้จะไม่เห็นอะไรเลยทำให้ผมเล่นได้สบายขึ้น
Your queen listens.
แล้วก็รู้ว่าอะไรจะมาตอนไหนแล้วทำยังไงรู้ 100%เพราะงั้นอันนี้ก็จะลื่นครับ
Make your peace.
แต่ไม่มี Achievement ตอนท้าย
I sense. No, it can't be. Adapt.
My queen, a Terran battlecruiser is inbound on your location.
There's something familiar about Jim?
Let's finish the job.
I didn't think you would come back.
We're both tied up in whatever happens here today. We do it together.
Jim, thank you.
Thank me later. It's time you put your war face on.
It is time. I am... Make your peace. Your Mengsk will suffer. Jim, weren't you supposed to be evacuating civilians?
Valerian and Horner got that handled. I had other things to do.
All right. Keep that left flank clear while I go put a hurt on Mengsk.
R1 Achievement ก็คือห้ามให้
Conquest continues.
Hyperion ของจิมนั้นได้รับ damage เลยสักนิดเดียว
We consume all.
ห้ามให้ศัตรูโจมตี Hyperion ของจิม เราก็ต้องคอยช่วยป้องกันเพราะว่าจิมไม่เก่งขนาดนั้น
Your defenses could use some work, Arcturus.
You'll pay for that.
เขาเอาพวกมาป้องกันช่วยจิมไว้ Mastery Achievement ก็คือเล่นให้เสร็จภายใน 25 นาที แล้วก็ Achievement อีกอันหนึ่งก็คือ
I am
เล่นให้จบก่อนที่ เม้งจะส่งโอดินมาจำโอดิน
Mengsk.
กันได้ไหมครับ
What is it this time?
ต่อตัวยักษ์ที่ไพคัสเป็นคนขับ เม้งจะส่งโอดินมา ต่อสู้กับจิม แล้วเราต้องไปช่วยจิม เพราะว่าจิมไม่มีวันสู้โอดินได้เลย โหคุณมัวแต่พูดอะลืมไปเลยว่ามันจะมาทางนี้ แต่ไม่เป็นไรเพราะเคริเกนวิ่งไวอยู่แล้วเพราะเราเอาท่าพุ่งมามีประโยชน์มากๆครับกับด่านนี้มัน passive ทำให้เราวิ่งไวขึ้นด้วย
I am the swarm.
เล่นให้จบภายใน 25 นาทีนั้นไม่ค่อยยากอะไรด่านนี้ แล้วก็ เล่นให้จบก่อนที่โอดินทำลายโอดินก่อนที่เม้งจะส่งโอดินมาก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ปัญหาอยู่ที่ การที่เรารีบจบนั้นมันทำให้เนื้อเรื่องดูไม่โอเคไปนิดนึงนะ เพราะว่าผมลองเล่นแบบ ตั้งใจต่อสู้กับมันทำลายฐานจนจบ เพราะว่าเวลาเราทำลายฐานมันเรื่อยๆ แล้วเราไปช่วยเปิดประตูให้สตูคอฟนำพวกเข้ามาให้ซการ่านำพวกเข้ามา ให้ เดฮากานำพวกเข้ามานั้นมันดู ตื่นเต้นแล้วก็ ลุ้นมากกว่า มันดูมันกว่าว่างั้นเอง แต่ว่าเราก็ต้องรีบทำ achievement เพราะว่าผมทำ achievement มาจนถึงที่สุดนี่แล้วอ่ะ ก็อยากจะทำ achievement มากกว่า อีกเหตุผลนึงก็คือ
Speak.
เฮ้ย ก็นะ
I am.
Heart of the Swarm นี่ผมทำเป็น 180p แล้วก็ 60 fps ถ้าเกิดเล่นยาวๆนั้นมัน ใช้เวลา render นานมาก แล้วก็ใช้เวลาอัพโหลดนานมาก ก็ เลย
What is it this
รีบเล่นดีกว่า
retribution will be mine?
โหผมพูดเยอะมากเลยครั้งนี้ เพราะว่ามันเล่นแบบชิลๆมากเลย เพราะว่าเล่นไป2รอบแล้วไง
We adapt.
ตอนแรกกะจะพูดกับทุกคนเลยว่าผมเซ็งมากๆที่ผมไม่ได้กดอัดแล้ว Achievement ไม่ขึ้นทั้งหมดเลย ทั้งที่มันเป็น Achievement ที่ ไม่ทั้งที่มันเป็น mission ที่ Achievement ขึ้น มากที่สุด
Make your peace. Next.
เซ็งขนาดไม่อยากทำ Legacy of the Void ต่อเลย
Peace.
แต่ว่ามันจำเป็นต้อง ทำ
Retribution will be mine. It is time.
ผมรู้ตัวว่าจำเป็นต้องทำ แต่ว่าต้องรอให้มันลดราคาก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังแพงอยู่ เพราะงั้น หลังจากนี้ก็
Yes.
ขอพักจาก Starcraft ไปนิดนึง รอให้ Legacy of the Void ลดราคา ผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอก ผมเอา Leviathan มาอีกครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเอา Leviathan มา แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ Leviathan มากนัก ครั้งนี้จะใช้ Leviathan มากขึ้น โอ้ยพูดค่อนข้างจะยาก เรา spread creep ไปเพราะว่าเราจะได้เห็นตอนศัตรูมาใน minimap ศัตรูมันไม่ทำลาย creep ของเรางั้นสบายๆ
Your queen.
ตอนนี้ผมแค่ รอเก็บ Mutalisk ของผมให้มีจำนวนมากพอ ก็จะใช้สูตรเดิมอะอ้อมไปด้านหลังแล้วก็จัดการโตแล้วก็จัดการปราสาทประตูปราสาทของเม้งแล้วก็จบเลย เพราะว่าเราไม่มี เรายังไงก็เล่นไม่ทันอะถ้าเราบุกตรงๆ เพราะว่าพวกมันเป็น Elite ทั้งหมดอะเป็น Unit Hero อะ เรา Siege Tank Hero อย่างเงี้ย Thor Hero อย่างเงี้ย โอ้โห
Mengsk will suffer.
ก็สู้กันตรงๆไม่ไหวอะต้อง Mutalisk อ้อมไป ตามเคยอะนะ ก็อยากมาเร่งเวลาผมเองอะ ไม่ได้ใช้ Ultralisk เลยเนาะ อุตส่าห์ Evolution มา
Yeah, it is time.
ชอบ Hellion Hero มากเลยอะ เป็นเหมือนมอไซค์ที่เท่มากๆเลย
Speak.
Chopper
My boys are prepping to attack the Dominion. Heading out in a bit.
คงไปด้วยไม่ได้นะจิม เพราะว่าเราต้องสะสม Mutalisk
We require more minerals.
อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดเราเล่นต่อสู้มันไปพร้อมกับจิมหรืออะไรเงี้ย มันจะดูมันกว่าแล้วมันจะดู
Your queen listening.
มีเหตุผลกว่าเนาะแต่ว่าเราเล่น Achievement แล้วก็เล่นเวลาให้มันสั้นๆด้วยแหละ <laughs> เราก็จะไปบุกทางขวาไปบุกแปลว่าอะไรแล้วบรุกไงอ๋อ One Piece เราจะไปบุกทางขวานะครับ เราจะไปเปิดประตูให้ซการามา
Sky Fury Squadron, destroy the Hyperion.
Pretty big fleet coming this way. Could use some help taking these guys down.
นั่นไง ถ้าเกิด Mutalisk ยังอยู่ไวกิ้ง ก็จะยิง
What is it this time?
Mutalisk เราแล้วก็เสียไป เราจำเป็นต้องมี Mutalisk เยอะๆ ก็เลยเอา Mutalisk ไปนู่นก่อน แล้วเอาเคอริแกนมา เฮ้ย
No, it is time.
เฮ้ยเฮ้ย มัน <laughs> ไปสั่งอะไรไปไหนไม่ได้เลยนะ
Mutation complete.
ผมเอา Mutalisk ไปทางซ้ายเพื่อว่าจะไปช่วยจิม
We require more Vespene.
ชุดนี้จิมรับเองไม่อยู่ เพราะว่ามันเป็น unit อลีเดอร์ดูสิ ตัวจิมไปไวมากเลย รอให้ไวกิ้งลงพื้นก่อน ขอโทษนะจิม แต่ว่าเราก็เอาไม่อยู่เหมือนกันแหละ เพราะว่ามันเป็น unit โหด โอเคมาลงพื้นกันแล้ว Mutalisk เราเอา Sundering Glare มานะครับ บวกพลังโจมตี armor แล้วก็เอา Mutalisk กลับมาเพื่อบุกฐานทางขวา ไปเปิดประตูให้ซการามา
Mengsk will suffer. Boldly. No time like the present.
เป็น Objective นะ
Your swarm is assaulting Terran forces in three entrenched positions. If you can attack these positions from behind and destroy them, we will join the slaughter.
โอ้โห โดน Missile Turret ตรงนั้น
It is.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Mutation complete. Mutation.
The way is clear, Zagara. Move your troops into the sector.
With pleasure, my queen.
ใน Brutal นี่ Zagara นี่ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ก็ต้องยอมเสีย Mutalisk นะ เพราะว่ามันชอบบินเข้าไปแบบไปเองนะ แสดงว่ามันก็มีจิตใจของตัวเองเนาะ ไม่ตามเจตจำนงของ Queen ตลอดเวลา
Mengsk yes.
โอเค นั่นก็เป็นประตูของ The Gara
Our forces are under attack. Our allies are in combat. Our allies' base is threatened.
The avenue is clear of defenders. Dehaka, send your pack into the city.
Yes, we will feast upon their essence. Require more
My boys are prepping to attack the Dominion. Heading out in a bit.
นั่นก็เดฮากาเข้ามาแล้วเหลือทางซ้ายสตูคอฟคนเดียว
Alpha Squadron, destroy that damnable ship!
Battle cruisers inbound. Might need your help on this one, Sarah.
จิมไม่ไหวแน่นอนเพราะเป็น Battle Cruiser แบบ Elite เป็น Battle Cruiser แบบโหด เป็น Jackson Revenge 3ลำ โหดมากเรามีเวลาอีกเยอะมากนะครับ เพราะว่าเม้งจะส่งต่อมาประมาณนาทีที่ 22 23 แล้วเราเพิ่ง 16 อยู่เลย สบายๆ เรามาช่วยนี่ก่อน เพราะเรามีเวลา Jackson Revenge บินมาช้า เราก็ไม่อยากจะรอเฉยๆ แผนของผมก็คือจะเคลียร์ตำแหน่งนี้ให้สตูคอฟเข้ามาแล้วเอา Leviathan คอยช่วยสตูคอฟจะได้ทำลายได้มากขึ้น เพราะนี่เป็น Brutal กองกำลังของพวกเรามันสู้อะไรไม่ค่อยได้หรอกดูสการ่ากับเดฮากาดิอยู่ที่เดิมอย่างนั้นแหละ ไปไหนไกลไม่ได้ โอเค บังเกอร์ Planetary แล้วก็บังเกอร์ได้ละ
Stukov, your path is clear.
Understood. Let's finish this.
เอา Mutalisk กลับไป ช่วยจิมป้องกัน มันส่งมาโจมตีจิมโหดมากอะ
Our allies are in combat. Our allies, our forces are under attack. We require.
เราจัดการหมดแล้วเราก็ได้เวลาเอา Mutalisk อ้อมไปทำลายโอดิน แล้วก็ประตูเข้าไปราชวังของเมงส์
More Vespene gas.
ลาก่อนเมงส์ Leviathan ค่อนข้างจะมีประโยชน์เลย เช่นกันกองทัพของสตรูคอฟก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์เลย ถือว่าทุกคนก็ช่วยเนาะแม้ว่ามันอาจจะดูไม่ดีเท่าเราทำลายฐานแล้วไปเคลียร์ตำแหน่งมา แล้วก็ลุยไปพร้อมกันทั้งหมดกองทัพจิมซการ่าเดฮากาสตูคอฟมาลุยพร้อมกันหมด แต่ว่าเราอ้อมมาแบบนี้แต่ว่าต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วเวลามันไม่ทัน
Our forces are under attack.
โอดินอยู่ตรงนี้ครับ
Our
แล้วก็ประตู
combat. Our forces.
The dominion of man is stronger than you. We will see your ashes spread to the wind. Men, stop the Queen of Blades! For humanity!
Retribution will be. Zagara, take command. I have an appointment with the Emperor.
Long live the Queen!
ไม่มี achievements ขึ้นเลย รู้ว่าไม่ควรพูดแต่ว่าครั้งนี้จำเป็นต้องพูด ผมขอโทษทุกคนครับ <sighs> มันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยพลาดมาก่อนด้วยนะ การไม่ได้กดอัดเนี่ย แต่ว่ามันก็ เกิดขึ้นแล้วอ่ะ
Hello, Kerrigan. I've been waiting for you.
<laughs> I'm surprised you haven't tried to escape.
Escape? <laughs> My dear, I'm afraid you've got it all wrong.
Really? Did you think I'd keep an animal like you close to me without some kind of insurance policy? Clearly, you are my greatest failure. Now, at long last, you will die.
Change of plans.
You can never suffer enough for all the lives you've ruined, Arcturus.
I made you into a monster, Kerrigan.
You made us all into monsters. Thank you, Jim, for everything.
My pleasure, darling. Always was.
I now see my true enemy. He waits for me in the void, wielding powers I cannot imagine. I go to face him, having renounced everything. My humanity, my identity, the man I love. But I will not face this enemy alone.
I am the Swarm.